รีวิวพระแพงยังไงอะรีวิวยังไงก็คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนที่กินเก่งมาก หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหนูถึงกินแบบได้เยอะขนาดนั้นอะจีน่าก็แบบบอกนะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หนูกินเยอะมากหนูก็ถามจีน่าว่าแบบจีน่าว่าเขากินเยอะไหมจีน่าก็พยักหน้าบอกว่าเยอะมาก แล้วหนูก็เลยบอกจีน่าว่าไม่เป็นไรจีน่าช่วงนี้กำลังแบบ วัยกำลังโตเฉามากรีวิวตอนเก็บลูกยางหน่อยสิคือหนูอะพยายามจะหาลูกยางที่แบบมันสวยๆ แต่แบบแถวนั้นคือลูกยางเยอะมากเลยทุกคนแล้วหนูคิดว่ามันกินได้หนูแบบอยากลองกินอะแต่ทุกคนว่ามันมันกินได้หรือเปล่าหนูว่ามันกินได้นะเฮ้ยมันมีพิษเหรอทุกคนหนูยังไม่ได้กินนะทุกคนไม่ต้องห่วงอันนี้หนูยังไม่ได้กิน <laughs> เวลาแบบมันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมพี่จิงก็จะบอกว่าแบบกินเลยกินเลย เหมือนพี่จิงพูดประชดไงว่ากินเลยกินเลยแล้วทุกคนก็รู้ว่าหนูเป็นคนที่ทำจริงอ่ะหนูก็กินไปจริงๆแล้วแบบ ตอนนั้นทุกคนก็แบบอึ้งกินอาหารแมวที่ห่อไหมว้า ไม่เคยกินอุ้ยแมงกะพรุนอร่อยนะมันกรึบๆดีอร่อยทุกคนต้องลองกินอุ้ยทุกคนเวลาเล่นสงกรานต์อ่ะเขาจะเอาน้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันทรมานมากเลยอะถ้าโดนอะเฮ้ยแต่หนูชอบน้ำอันนั้นนะทุกคนที่แบบเขาจะใส่อะไรกลิ่นหอมๆอะกลิ่นอะไรอะ สักอย่างนี่แหละคือมันหอมมากแล้วเวลาแบบเราโดนอะก็คือหอมมากเลยหนูชอบหนูรู้สึกว่าหนูอยากกินอะน้ำอบใช่ทุกคนมันหอมมากคือแบบหนูไปหาซื้อแล้วหนูแบบอยากเอามันมาไว้ในห้องมากเลยอะกลิ่นมันหอมมากเลยอะอุ้ยทุกคนน้ำอบมันทำมาจากอะไรอะเอ้ยหนูไม่ได้กินนะอันนี้หนูไม่ได้กิน หนูไม่เคยกินจริงๆน้ำส้มปล่อยก็หอมทุกคนมันกินได้ไหมน้ำส้มปล่อยอุ้ยอุ้ยทุกคนน้ำมะลิน้ำมะลิ มัน มันมีไหมทุกคนที่แบบใส่น้ำแล้วก็เอามะลิแช่แล้วมันจะไปกลิ่นมะลิอ่ะมันกินได้ไหมอ่ะไม่หนูอยากกินอีกแล้วไม่หนูไม่ได้อยากกินหนูพูดผิดเริ่มแปลกแล้วเอ้ยทุกคนลืมมันไปเถอะนะลืมมันไปเถอะ